สวัสดีทุกท่านนะครับ มูริมทาง EP 4 วันนี้ ภูมิจะพาทุกท่านมามูและมาสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดคงคาบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการนำเสนอแนวทางการเผยแพร่สถานที่สำคัญสำหรับผู้ที่ศรัทธาและผู้ที่ต้องการมาเที่ยวชมวัด ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ วัดนี้นะครับจะมีจุดขอพรที่สำคัญหลายจุด และที่จุดเด่นเลยคือ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นั่นเองครับ ก่อนที่เราจะพาไปชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ภูมิในการทำคลิปต่อๆไปครับ หากมาที่นี่นะครับ ภูมิก็อยากจะแนะนำเบื้องต้นสำหรับผู้ที่ต้องการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ว่าให้นำดอกไม้และพวงมาลัยมาเอง ก็จะดีมากๆเลยนะครับ ด้วยใจบริสุทธิ์เนาะ ที่วัดนะครับจะมีเทวรูปพระราหูสำหรับท่านที่ต้องการทำพิธีรับและส่งหรือสักการะสะเดาะเคราะห์หรือจะขอพรนะครับ ก็ถือโอกาสมาทำบุญและได้มาถวายสังฆทานด้วย ก็จะเป็นการดีมากเลยครับ หากมาวัดนี้ต้องการขอความสำเร็จด้านการงาน โชคลาภวาสนา แนะนำให้มาบูชาท้าวเวสสุวรรณเลยครับ ที่นี่คือปังมากตาชมาก เคล็ดลับการขอพรคือ เตรียมดอกกุหลาบมา 9 ดอกหรือ 1 ช่อนะครับ ส่วนเครื่องดื่มอื่นๆ สามารถซื้อได้ที่ร้านค้าข้างๆเทวรูปได้เลยนะครับ มีบริการ และหากต้องการขอพรด้านความอุดมสมบูรณ์ แนะนำเลยนะครับ ขอพรพญานาคราช และพระพิฆเนศ อีกที่หนึ่งที่ไม่แพ้กันสำหรับสายเสี่ยงโชค ควรมาขอพรกับเจ้าแม่ที่อยู่ด้านในศาลา ซึ่งเป็นศาลาเดียวกันกับหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่เลยนะครับ ด้านในก็จะมีเจ้าแม่มะขาม เจ้าแม่สีเกต เจ้าแม่อ้อยทิพย์และไอ้ไข่นะครับ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเรื่องของโชคลาภมากๆนะครับ และเราก็มาถึงจุดสำคัญ คือจุดหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ แวะมากราบขอพรให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยทุกประการ ที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญเลยก็ว่าได้ครับ ถ้ามีโอกาสผมอยากจะให้มานะครับ และนอกจากเทวรูปแล้วที่นี่ก็ยังมีให้ทำบุญปล่อยปลาให้อาหารปลานะครับ ค่อนข้างครบเลยทีเดียว ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับที่อยู่ใกล้หรือท่านใดที่สนใจหรือว่ามีความศรัทธาอยากจะมาเที่ยวชมวัด อยากจะมาทำบุญในวันสำคัญต่างๆ มาได้เลยนะครับ ที่วัดคงคาบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับภูมิขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ภูมิและก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปดีๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
โอเค